สนับสนุนโดยฮาตาริ Happy New Fan ให้แฟนแทนของขวัญปีใหม่
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เหล่าบรรดาแฟนๆ ต่างพากันลุ้นให้แนบชิดติดจอกันสุดๆ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้มีการออกมาเปิดภาพแบบรัวๆ หลังบินไปเที่ยวประเทศอังกฤษ ซึ่งเธอก็ไม่พลาดที่จะหย่อนภาพสวยๆ ให้แฟนๆ ได้ชมกันแบบจุใจ ต่อด้วยด้านนายณภัทรก็ได้ออกมาเปิดภาพบินไปยุโรปเฉกเช่นเดียวกัน ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันกรี๊ดว่าทริปนี้หนุ่มนายนั้นบินไปเจอสาวใบเฟิร์นหรือไม่ ขณะเดียวกันเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีแฟนคลับตาดีออกมาเฉลยภาพคู่ด้วยการปาหลักฐานมัดตัวว่าทั้งสองคนไปเที่ยวด้วยกันจริงๆ แถมในภาพดังกล่าวนายและใบเฟิร์นยังกอดกันกลมเดินไปเที่ยวตามท้องถนนอย่างสบายใจอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่พิเศษและแฟนๆยังรอชมภาพคู่ของทั้งสองแบบเป็นทางการชัดๆล่าสุดด้านหมอช้างก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแซวด้วยตัวเองหลังเจ้าตัวได้มีการออกมาปล่อยภาพขณะเซลฟี่กับนายณภัทรที่ต่างประเทศกันแบบสุดฟินในอากาศหนาวๆ พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวหนุ่มนายได้แบบสุดจี๊ดอีกว่าโปรดระวังสิ้นสุดทางม้าลาย ซึ่งด้านหนุ่มนายก็ได้มีการออกมาตอบคอมเมนต์อย่างทันทีด้วยรูปหัวใจนั่นเอง